สวัสดีครับ
ดิฉันเฟื่องฟ้าค่ะ
ผมกิตตินครับ เราทั้งสองคือพิธีกรรายการในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วรายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในช่วงที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง งั้นช่วงนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าค่ะ มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างคะคุณเฟรม
เอาข่าวนี้เลยดีกว่าครับ นักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนอำนวยศิลป์เนี่ยเขามีโครงงานจะไปช่วยน้องๆโรงเรียนวัดท่าซุงทักษิณาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ
แหมเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้เนี่ยนอกจากจะหน้าตาดียังใจดีอีกนะคะ สมกับเป็นเด็กนักเรียนอำนวยศิลป์จริงๆเลยค่ะ แล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ
งั้นผมว่าเราไปคุยกับทีมงานของโครงงานนี้กันเลยดีกว่าครับ
เชิญพบกับคุณภูรีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเฟรมสวัสดีค่ะคุณเฟื่อง
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะ
ฟ้า ขอบคุณค่ะ
งั้นเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะคะ
คุณภูรีครับ ผมสงสัยว่าที่มาของโครงงานนี้คืออะไรครับ
ค่ะ คือว่าพวกเรานี่นะคะชั้นม.5 มีความคิดที่ว่า สังคมในที่นี้นะคะไม่พัฒนามากนักค่ะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีผู้นำเป็นผู้ริเริ่มในการพัฒนาค่ะ
ครับ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยดูจะเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วจะมาเชื่อมโยงกับตัวนักเรียนได้ยังไงล่ะคะ
ไม่เสมอไปนะคะถ้า ความเป็นผู้นำทุกคนในที่นี้สามารถเป็นผู้นำได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ผู้นำนี่นะคะเป็นแค่ผู้ผลักดันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกตั้งแต่ระดับบุคคลกลุ่มหรือสังคมค่ะ
สองระดับแรกนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมได้รับฟังกันไปแล้วนะครับ แล้วระดับที่3ล่ะครับ
ก็ระดับที่3คือระดับสังคมหรือชุมชนค่ะเป็นระดับที่ระดับชั้นม.5 นี่นะคะจะไปช่วยเหลือน้องๆที่โรงเรียนวัดท่าซุงทักษิณารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วที่โรงเรียนนี้เนี่ยมีนักเรียนหรือคณาจารย์ทั้งหมดกี่ท่านคะ
มีนักเรียนตั้งแต่อนุบาล1ถึงประถมศึกษาปีที่6 54คนค่ะส่วนคณาจารย์มีอยู่6ท่านค่ะ
เท่าที่ฟังเนี่ยดูจะเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะ แล้วทำไมจะต้องเจาะจงว่าจะไปช่วยโรงเรียนนี้ล่ะคะ
ก็อย่างที่คุณเอื้องเรียนให้ทราบนะคะก็คือเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอเพราะฉะนั้นพวกเราก็คิดว่าเราก็ควรจะแบ่งปันทรัพย์หรือว่าอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆทุกคนค่ะ
แล้วเราจะได้อะไรจากการไปทำโครงงานนี้บ้างครับ
ก็เราเป็นคนที่มีจิตอาสาและรู้จักการบริการผู้อื่นนอกจากเราสามารถดูแลตัวเองได้แล้วเราก็สามารถดูแลคนอื่น ได้อีกเช่นกันค่ะ
เท่าที่ฟังเนี่ยก็น่าดีใจแทนเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดท่าซุงจริงๆเลยนะคะ และยังแสดงถึงความสามัคคีของชาวคณะเราด้วยค่ะ ได้รับฟังรายละเอียดกันไปแล้ว งั้นไปรับชม VTR จากสถานที่จริงกับคุณวิชยะและคุณเหมือนจันทร์กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเหมือนจันทร์อาถาวริกรค่ะ
และผมวิชยะศรีสะอ้านครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่โรงเรียนวัดท่าซุงทักษิณารามค่ะ แล้วตอนนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะปืน
ก็วันนี้เราจะมาสำรวจพื้นที่และก็ความต้องการของน้องๆที่โรงเรียนนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ งั้นก็ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่แรกนะคะ ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของโรงเรียนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ3ห้องค่ะ สำหรับห้องน้ำเราก็จะทำตีไม้กั้นบังสายตานะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชาย มีทั้งหมด3ห้องด้วยกัน
ครับสำหรับบริเวณนี้เราก็จะมีการทำสื่อที่เป็นการสอนวิธีการล้างมือที่ถูกต้องครับให้กับน้องๆ
ค่ะพอจะเห็นได้ว่าสื่อตรงนี้ก็จะชำรุดแล้ว แล้วก็ เก่ามากแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ก๊อกน้ำก็เริ่มสกปรกแล้วก็อาจจะมีการ ทำความสะอาดกันนิดหน่อยค่ะ และที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของห้องสมุดค่ะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ตามมากันเลยค่ะ ค่ะและในส่วนของห้องสมุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่หนังสือจะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหนังสือส่วนใหญ่จะมีตัวอักษรที่ ยังเยอะแยะอยู่ ก็จะมีการรับบริจาคหนังสือเข้ามาเพิ่ม แต่จะเป็นหนังสือที่ ง่ายสำหรับเด็กประถม แล้วก็จะมีการทาสีเพิ่มเติมของส่วนตู้นี้ แล้วก็จะมีการทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆเพราะว่ายังมีฝุ่น เยอะอยู่
ครับแล้วเราก็จะมีการทำสื่อขึ้นมาติดเพิ่มเพื่อให้อย่างเช่นป้ายนี้นะครับคือป้ายขึ้นลงบันไดเดินชิดขวาทำให้น้องๆจะเดินอย่างถูกต้องและก็เกิดความปลอดภัยในโรงเรียนครับ
ค่ะก็สำหรับงานสอนศิลปะนะคะ ก็จะมีการทำสื่อการสอนเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะนำมาติดไว้บนบอร์ดตรงนี้ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลานสนามบาสเกตบอลนะคะ
ครับสำหรับ ลานบาสเกตบอลนี้เราก็จะนำตะข่ายแป้นบาสมาติดให้น้องๆได้เล่นแล้วเราก็จะมีการรับบริจาคอุปกรณ์กีฬามาบริจาคให้กับน้องๆที่นี่ด้วยครับ
ค่ะและนอกเหนือจากการที่เรามาช่วยพัฒนาโรงเรียนของน้องๆแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก เช่น ปรับปรุงห้องน้ำมาช่วยสอนศิลปะ แล้วก็มีสอนวิชาสปช.อีกด้วยค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมการมาสำรวจสถานที่ของเราในครั้งนี้ก็จบลงแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆหรือผู้ปกครองท่านใด ที่มีหนังสือที่อ่านแล้วยังอยู่ในสภาพดีอยู่หรือซื้อใหม่ก็ได้นะคะ แต่ขอเป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลแล้วก็เด็กประถม เช่นหนังสือภาพหนังสือนิทาน แล้วอยากจะนำมาบริจาคเนี่ยก็สามารถนำมาร่วมบริจาคได้นะคะ เราจะตั้งกล่องไว้ที่ไหนคะคุณภูริ
พวกเรานี่นะคะตั้งกล่องไว้ที่หน้าประชาสัมพันธ์แล้วก็หน้าโรงอาหารค่ะ เราจะรับการบริจาคตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คุณภูรีมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมอีกไหมครับ
ค่ะ พวกเราชั้นม.5 นี่นะคะ มีการจัดจำหน่ายสินค้าวางอยู่ที่หน้างานค่ะ นี่คือตัวอย่างเสื้อที่ระดับชั้นม.5 นี่นะคะ เป็นคนที่ออกแบบดีไซน์เองเลยค่ะ
โลโก้สวยจังเลยนะคะ มีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะ นักเรียนชั้นม.5 นี่เป็นคนทำอะไรที่ตรงไปตรงมาอยู่แล้วค่ะ อย่างที่ท่านเห็นนะคะ ก็คือตราเป็นตราซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกับพวกเรานี่นะคะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในการช่วยเหลือน้องๆทุกคน โดยใช้คำว่า leader ซึ่งก็ตรงกับธีมของเราในการที่เราจะไปทำโครงงานครั้งนี้ค่ะ
โอ้โห เสื้อสวยอย่างนี้ต้องราคาแพงมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่เสมอไปสำหรับนักเรียนชั้นม.5 ค่ะ นักเรียนชั้นม.5 นะคะ ขายเพียงแค่ 285 บาทเองค่ะ
ดิฉันได้ข่าวมาว่าภายในวันเดียวเนี่ยขายหมดไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ คงต้องรีบซื้อกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีสินค้าอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่คุณเฟรมได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ คือพวกเราก็ยังมีของเล็กๆน้อยๆฝากท่านผู้ชมและผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ อย่างเช่นพวงกุญแจ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ที่ห้อยโทรศัพท์ต่างๆค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการจะจ่ายเงินมากกว่าราคาที่เรากำหนดไว้ ท่านสามารถวางเงินไว้ที่ในกล่องที่เราจัดวางไว้อยู่หน้างานแล้วค่ะ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ โดยภาวะผู้นำในตัวจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงจะต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน จากนั้นจึงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระดับกลุ่มและสังคมต่อไป ถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว การเปลี่ยนแปลงสังคมก็คงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ
Anybody can make a change by using the leadership within us. If we start by changing ourselves, it won't be hard to change society. สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ค่ะ และต้องขอขอบคุณคุณภูรีที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และต้องขอขอบคุณโรงเรียนอำนวยศิลป์ คณะอาจารย์ที่ให้การดูแลพวกเราเป็นอย่างดีตลอดการทำโครงงาน รวมถึงผู้ปกครองและผู้ชมทุกท่าน ที่สละเวลาและช่วยสนับสนุนโครงงานของเรา และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอำนวยศิลป์ 85 ที่ให้ความร่วมมืออย่างดีมาโดยตลอด จนการปิดโครงงานของเราในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ สวัสดีค่ะ